จังหวัดชลบุรีจัดพิธีรับมอบเจลล้างมือพระราชทานของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ที่ห้องเจริญธรรมชั้นสองศาลากลางจังหวัดชลบุรี อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี พลอากาศตรีนายแพทย์สันติศรีเสริมโภค ผู้ช่วยเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญเจลล้างมือพระราชทานของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีจำนวน สองพัน ขวด ไปมอบให้กับจังหวัดชลบุรีที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า โดยมีนายภัครธรเทียนชัยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นผู้รับมอบ และส่งมอบให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีนำไปมอบให้โรงพยาบาล บุคลากรทางการแพทย์และทีมแพทย์ที่ต้องดูแลผู้ป่วยติดเชื้อตามโรงพยาบาลต่างๆในพื้นที่จังหวัดชลบุรี และหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องต่อไป